นี่นะคะเรามาบูรณะนะคะศาลาค้างปีนะคะเป็น ก็มาบูรณะใหม่เป็นศาลา ดี ไอ วาย by ม ห้า นะคะ ทุกอย่างนะคะทำใหม่หมด แต่ว่าเป็นงาน ดี ไอ วาย คือเอาเศษวัสดุเหลือใช้ที่โรงเรียนเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง เสาสีนะคะ แล้วนักเรียนออกแบบเองนะคะ ทุกอย่างนะคะแล้วก็ช่วยกันบูรณะนะคะ <coughs> ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างละ ออกแบบเทคโนโลยี นะคะ ตัวนี้เห็นว่าจะทำเป็นที่นั่งแล้วตัวนี้ทำเป็นบาร์นะคะ ขมักเขม้นมากเลยนะคะ สวยงาม อันนี้เป็น คานที่ เป็นเศษเหล็กจริงๆแล้วมันคือ ชั้นวางรองเท้านะคะ ก็ เอามามิกเอาออกเนาะ หลังคา <coughs> หลังคาที่ เอารื้อมาจากอาคาร นะคะเก่าแล้วทาสีล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็จะปรับบริบทตรงนี้นะคะ เหล็กนะเดี๋ยวทาสีใหม่นะคะ อ่ะ รอชมผลงานนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่ประมาณน่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ สวยไหมคะนี่สวยไหม คนทานะคะ อืม